วันตำรวจไม่ใช่วันหยุด นี่คือสิ่งที่พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร ผบ.ตำรวจเน้นย้ำอย่างหนักแน่นเนื่องในวันตำรวจปีพุทธศักราช 2568 ท่านได้กล่าวขอบคุณตำรวจทุกนายทั่วประเทศพร้อมกับย้ำชัดเจนว่าวันสำคัญนี้คือวันที่พวกเราต้องทำงานเพื่อประชาชนและประเทศชาติอย่างเต็มที่ เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐได้กล่าวถึงความเสียสละของตำรวจทุกระดับชั้นตั้งแต่ผู้บังคับบัญชาจนถึงผู้ปฏิบัติงานที่อุทิศตนเพื่อส่วนรวมแม้จะต้องเสียสละเวลาส่วนตัวและเวลาอยู่กับครอบครัวก็ตามท่านได้เน้นย้ำว่าตำรวจคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ต้องสร้างความสบายใจและสงบสุขให้กับสังคมไทย Mindset สำคัญแค่ไหน ท่านผบ.ตำรวจได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของ Mindset หรือกรอบความคิดที่ถูกต้องซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ตำรวจทุกคนต้องมีจากภายในใจนั่นคือการยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นหลัก พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง ท่านยังได้ฝากให้ตำรวจทุกคนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพการสอบสวน การสืบสวน การป้องกันปราบปราม หรือแม้แต่ชุดปฏิบัติการพิเศษเพราะอาชญากรรมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอตำรวจจึงต้องปรับตัวให้ทัน แล้วประชาชนล่ะ ท่านผบ.ตำรวจได้กล่าวถึงพี่น้องประชาชนว่าท่านจะนำพาตำรวจทุกนายปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาจากประชาชนให้กลับคืนมานี่คือสิ่งที่ท่านให้คำมั่นสัญญาไว้ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งผบ.ตำรวจ แต่มีประเด็นที่น่าสนใจ ท่านผบ.ตำรวจย้ำว่าวันตำรวจไม่ใช่วันหยุดแต่เป็นวันที่ตำรวจต้องทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มที่ คุณคิดอย่างไรคุณคิดว่าการที่ตำรวจต้องทำงานในวันสำคัญเช่นนี้เป็นอย่างไร คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับบทบาทของตำรวจในการสร้างความสงบสุขให้กับสังคม มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย